มีตรงนี้อันนึงอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วปะ
อ๋อเนี่ยพี่ข้างหลังอันนึงนะ
อืม
เอาตึกปูน
ใน
พี่ข้างหลังพี่อันนึงนี่
ใช่ปะ
ที่อยู่เนี่ยตึกปูนเนี่ยอันนี้รู้ใช่ปะ
อ่า
ไม่รู้แล้ว
เนี่ยโอเค ก็มีข้างหลังที่เทสบอกอันนี้รู้ปะ
รู้พี่ นี่
อ่าเห็นละ
อยู่ไหนวะนี่
ขวาขวาขวา
นี่
อืม
อันไหนที่ไม่รู้บ้างปะ
เนี่ยที่เหลือไม่รู้เลย
ไปดูแต่ละเลยก็ได้ไปดูเรียงเลยก็ได้
โซนข้างล่างอะพี่ไม่รู้เลยอะ
ครูดาวเท่าไหร่นะพี่
เหมือนปูน
ปูนมัน25 นาทีถึง40ปะ
ใช่
โหเฮียมกะยากจัดเลยอะ
มีจำจุดขายยานู้นได้ปะขวามือเนี่ยขวามือเราอะเห็นปะมองเห็นตู้ปะมองเห็นตู้ปะ
อ่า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 
อ๋อหน้าตึกเหรอ
มองเห็นตู้ไหม
ข้างล่างเหรอ
จุดขายยาเลยอะ
ข้างล่างใช่ไหม
จำจุดรู้จุดขายยาไหม
รู้ไอ้คนฝังดิน
อันน่ะที่มันจมดินอะแต่มันอยู่ข้างกันเลยแต่มันมองไม่เห็นตู้มัน
อ่า
อ๋อ
ไกล
อ่าอ่า
อยู่
อ๋อโอเค
อ่า
ข้างกันเลย
เออเออเรื่อง
โอเคโอเค
แล้วกะเวลายังไงวะพี่พี่จะมาไงวะเวลา
เออจริงๆมันต้องไปไล่ตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ย
มันใช้ตำรวจเท่าไหร่วะ
ถ้าปูนปะ
ไม่แน่ใจว่ะ นี่อันนึงเห็นปะ
เห็นพี่เห็นพี่เอาเวลามาแบ่งเดี๋ยวผมช่วย
อ่าอ่า
เนี่ยมันต้องไปเริ่มไล่ตั้งแต่อันแรกเลยที่พี่ไล่มาเห็นปะ ไปลองเลยก็ได้ปะ
นี่ภาคก็คือกดได้เรื่อยๆใช่ป่ะพี่ไม่มี cooldown ใช่ป่ะ
อืมใช่
อ่าไม่มีครูดาว
โอเค
คือแล้วมันแจ้งเตือนตำรวจเรากดพลาดมันก็แจ้งเตือนปะหรือว่าเรากดได้ถึงจะแจ้งเตือน
ไม่ชัวร์ว่ะ ไม่ได้แจ้งตลอดขึ้นปะ
ว่าน่าจะได้นะ
เอารถซิ่งไปไหมพี่
เดี๋ยวไปดิ
เอารถซิ่งไปสองคันไป โอ้โห
เฮ้ยที่อินทาเซ็ตเลยอ่ะ
ใครจะตีใครวะ เห็นบอกจะไอ้นี่อยู่อ่ะจะหาแก๊งตีอยู่ไม่รู้แก๊งไหนไม่รู้
ไม่ได้พี่ ได้ก็พี่ลืมเอง
ไอ้แปดผมไม่รู้ไปไหนวะพี่
ก็ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เอาไอ้นี่ไปไอ้เออ
ใช่เหรอ ไอ้เข็ม
ใครวะไอ้เหี้ย โอ้ยอะไร
อืม
ต้องขับวนอย่างนี้เรื่อยๆป่ะพี่
ถ้า cooldown 40ตู้เนี้ยอีก3 นาทีถ้ามัน40นะแต่ถ้ามัน cooldown ไปแล้วก็น่าจะโดนขโมยไปแล้ว ต้องไล่มาก่อน
อยากรู้นี่ โธ่
เนี่ยมันคือความยากตรงที่ว่าเวลา cooldown แม่งสุ่ม
ใช่พี่
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนแต่นี่คือที่พี่จดที่พี่จดไว้คือ50เริ่มจบ
ไม่พูดด้วย ฉลาดด้วย ใครอะ อะไรอะคือใครวะอะ เออ
อันไหนว่าลืมครับ
ใครวะเนี่ย
ต่อยหน้าต่อยหน้า
ได้แล้ว
ได้ได้
เอ้ยได้เหรอ กดได้เลยป่ะพี่
อ๋อผ่าน
กดพร้อมกันได้เลยป่ะ
มันแย่งกันได้ปะหรือยังไงวะ
ได้พี่ได้กันได้
เฮ้ย
เอ้ย
นี่ถือว่าไว
ง่ายเว้ย
มันง่ายพี่เออผมว่ามันง่ายอ่ะ
ง่ายกว่าโม่ปูนเยอะอะ
มันไม่มีบั๊กอ่ะ
ใช่มันไม่มีบั๊ก
ถ้ามันง่ายตรงที่มันไม่มีบั๊กนะ ด้านพังว่ะพี่
ต่อเอสเขียว
สีแดง
พี่จกไปประมาณ15ตู้มั้งได้อันไม่พังมา2อัน3อันเอง3อันเอง
อะไรอะ
ได้ปะ
ได้ไหม
ได้มาดิ เนี่ย
มาดิ
แข่งกันตรวจก็ได้
หนึ่งสองสาม
<laughs> เชี่ยอะไรวะ
โอ้โหเฮ้ยสภาพ
เหี้ย
เหลืออันสุดท้าย
ได้กันปะ
โคตรงอมเลย
เฮ้ยพี่
ได้สองสามทีอะพี่
ฝึกฝึกฝึก
คือแบบสติมันยังไม่มาไม่ทันตอนนี้
ไม่กูบอกวิธีให้ง่ายๆเลย มึงคิดว่ามันยากใช่ป่ะ มึงท่องอ่ะมึงกดท่องมึงท่องไปด้วยมึงพูดไปด้วย
ท่องเสร็จแล้วกดใช่ปะ
ใครวะไอ้เหี้ย แต่ผมว่าเป็นผู้ชายปะ หน้าผู้ชายที่แบบว่าขอเบอร์จุ้นมาปะ
ไม่ได้
ถ้าสมมติเราวนรอบนี้เสร็จเราก็ต้อง วนไปอันนั้นอีกรอบหนึ่งปะ
ใช่วนอันที่ไม่ได้ไปเรื่อย
พูนถุงละ2,500พี่3,000ถุงก็7.5 ล้านแล้วพี่เลิฟ
ๆเมื่อไหร่วะไอ้เทส
ซ้ายพี่
ไง
ขวา แล้วขวาปะ
เออใช่ใช่
ขวาเนี่ยเป็นคนจกอยู่ เอ้ยสังหารพี่สังหาร
ไปครับได้เวลาเฉิดได้เวลาเฉิด
สังหาร
ได้เวลาเฉิด คนจะเกิดเว้ย
เอาเลยครับ
อะไรอ่ะพี่ ได้เกิดนี้มันได้สองคนปะ
ได้คนเดียว
อันเดียว
ตามเลือนมา
ใช่เหรอ อ๋อชวนไปที
ที่เห็นภาพเขาขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ใช่เหรอ
เออ
ไข่ ยาฮู ชอบผิวจ้าดอ้าว แล้วระบบใหม่ไม่ต้องอีโมดเมนูแล้วเลยเอาไปก่อนอ้าว
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน ทำไมมันลื่นจังวะ
โอ๊ย
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาอะไรครับ
ครับครับ
เอาตรงตกแคมป์มีสองจุดนะ อีกจุดหนึ่งคือตรงไหน
ยาฮู หลุดแล้ว
เสียงรถแม่งโคตรดัง
ได้พี่ครับมาหนึ่งสองสาม เฮีย เซียนตู้โทรศัพท์ แม่งมาแล้วว่ะเฮีย โทรเซียนตู้
เราลืมตู้หนึ่ง
ไอ้ตรงไอ้ตึกปูน
ตุกปูนนุกน่าจะเอาไปละ ตรงไอ้นี่ข้างถนนตรง ทางไปจกแคปจากแลนเราอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มันไปดูตู้แรกก่อนดีกว่า จริงๆทำหมด20ตู้นี่ก็แทบจะวนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเนี่ย
ใช่พี่มันมี 20ตู้เหรอทั้งหมดอ่ะ
เวลาแม่งโคตรกิน ถ้ามันมี20ตู้เรารู้19ตู้
18ไม่ใช่เหรอที่บอก19 แล้วเหรอ
9 แล้ว
ยังไม่ได้พี่
น่าจะมีคนเอาไปแล้วปะ
มีคนเอาไปแล้วป่ะ
แบบคูลดาวเร็วอ่ะ
ผมว่าโอ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่โทษครับ นะครับ
หือ
ยี่ไก่ดัง
ย่าเต็มหลบเต็มหลบเลยอะ ผมว่าเราต้องไปตู้เสร็จๆก่อนป่ะพี่ ไอ้ที่ตามระดับอะ
เดี๋ยวไปตัวนี้ก่อน นั่นเป็นอะไรอะไฟเอ็มเน่า มาแล้วไฟเอ็มเน่า แถวนี้ไอ้นุกน่าเอาไปแล้วปะเนี่ย
มีโอกาสนะพี่ เอาไปแล้วเหรอไม่เห็นเมื่อกี้
ใช่เอาไปแล้วไปแล้ว
ใครวะเนี่ย มีคนเอาไปแล้ว
ทำไปแล้ว
ผมว่าจะจกจะเอาทุก18ตู้20ตู้จริงๆอ่ะ ผมว่าต้องแบ่งกันเอาอะพี่
ต้องแบ่งกันโซนเป็นคนละโซนอ่ะ
ใช่แบ่งคนละโซนอ่ะ เพราะไม่งั้นแม่งเวลามันมั่วอยู่แล้วอะแล้วเราวิ่งวนทั้งหมดอะแล้วเวลาสมมติถ้าตู้หนึ่งไม่ได้อะแล้วไปตู้สองอะตู้สามได้อะแล้วตู้หนึ่งเราวนกลับมาไม่ทันเลย
โซนนี้โคตรน่าอยู่อ่ะมีปูนให้จกด้วย
จบด้วยที่
ไอ้เข็ม
อื้อหือ ไม่รู้ว่ะไม่รู้พี่หรือผมอ่ะ
กูรู้ว่าเป็นมึงแน่นอนเว้ยเข็ม
เออใจพี่พวกเดียวกัน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยความเหมือนไม่ใส่
ไป กูบอกให้มึงไป
ลืม ลืมเรื่องไง
แล้วเงี้ยมันก็ไม่ค้าง
เขาได้ครับผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยได้เขียวด้วยว่ะ
เราเกียวในกรอบนะครับ อ่า ถ่ายจกตู้ไปอ่ะ
ไม่เป็นไร พอจะจูนค่อยไปก่อน
มันเอาเราแน่ตู้หน้า
มาเลยพี่เชื่อผมดิ ผมมั่นใจอยู่อะ ผมได้ผม
<laughs>
take เดียวอะผมมั่นใจว่าผม take เดียวอะ
เคยมาตู้นี้ปะ
ไม่เคยเลยพี่ ผมไม่ได้จบเลยพี่ผมเพิ่งกลับมาแบบว่าเต็มตัวยังไม่ รอรถวันที่15รถผมทำปุ๊บนั่นแหละเดี๋ยวเจอผมทั้งคืน
เปิดประทุนเหรอ
ไม่ใช่พี่น่าเป็นรถเดิมแต่แค่แบบว่า น่าเป็นแบบปรับภายในเพราะถ้าเปลี่ยนโมเดลมันจะแปลกๆป่ะผมว่า
ใช่พี่ของพี่ยังรออยู่เลยรอ
ถ้าเปลี่ยนโมเดลมันจะแบบเขาจะ เออจะมีปากมีหรอขี้ปากอะพี่
ถูก
ว่าทำไมเป็นเราถึงเปลี่ยนได้อะไรอ๋อเลยแค่ช่างมันอะ
ด้วยแม่งเอาอีกแล้วเหรอ
เออทั้งที่รถกูแม่งเก่ามาหลายเดือนละเกือบปีแล้วนะเกินหลายเดือนแล้วนะ ไม่ได้ปรับเลย มาหนึ่งสองสาม
ตั้ม
อ่ะก็ผิด ไม่ cancel ได้เปล่า
ไม่อยาก cancel นะเผื่อมันต้องต่อมา
เออโอ้บักอะ
ต้องสไลด์ดิ สไลด์น่าจะหลุดปะ
ไม่
มัน cap แน่ ได้เขียวมาอันหนึ่งแตกมัน3 อัน
ผมได้แตกมาสามอัน
โอกาสออกมันแบบว่าออกยากอยู่นะ
ยากอะพี่ยากอยู่ แต่ถ้าเราคุมอะผมว่ามันก็ไม่เป็นปัญหาหรอก
ก็ได้เรื่อยๆไง stack ไปเรื่อย
เออ
ๆก็จะทำแต่งานเนี้ย
ผมอยากทำอันนี้แหละผมอยากลองจูน
ไอ้เข็ม มันบอกว่า อันนี้ต้องปีนขึ้นไป
อันไหนอะพี่
น่าจะบันไดนี้ปะมันมีแค่บันไดตรงเนี้ย
อ๋อพี่บินเข้าไปเข็มว่าเข็มรู้จุดเหรอ
ไอ้เข็มมันบอกมา ลองโทรถามก่อน
เอาไฟมาตรงนี้ทำไมวะ ไม่เปลี่ยนดีแล้วครับไม่ตอนนี้ตกรถง่าย
อยู่ตรงไหน ปีกี่รอบปีกี่รอบ กดตู้อยู่ อุโมงค์ฟ้า ผ่านหลังคาเหี้ยอะไรวะงง ชื่อตรงจุดเป๊ะๆเลยเหรอ แต่ตอนนี้พี่มึงจำจุดขายยาได้ปะที่มันเป็นจุดเดียวข้างถนนน่ะเนี่ยพี่อยู่นั้นน่ะ
ตรงรางรถไฟอ่ะ
รางรถไฟ คนละล็อกกับรถไฟเหรอ เวิ้งปูน
ต้องปูนอยู่ขวาเลยพี่
ลอดหลังคาสีฟ้า แป๊บนึงนะ เข้าไปแบบเหมือนเป็นโกดังเหรอผ่านโกดังเหรอ
รถเพิ่งอยู่ซ้ายมือหน้าปะ
มองซ้าย ถังแดงๆ